วยุทธ มือลง
ผ่านมาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยข้าราชการฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
สันนิบาต จัดเหมือนกรุงเทพ
ทำความดีด้วยหัวใจ เฮ้
ขออนุญาต
ทำเหมือนว่าฝนตก